สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับวันนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออันนี้ค่ะ
อันนี้น้องอันนี้เป็นเลขาผมเองนะครับวันนี้ผมกับน้องอันนี้เนี่ยจะมาอธิบายข้อกฎหมายที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆฟังวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
การฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูโดยไม่ต้องฟ้องหย่าค่ะ
เป็นค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยานะครับน้องอันนี้ช่วยอธิบายข้อกฎหมายเกี่ยวกับค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยาให้กับเพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยสิครับ
ตามหลักกฎหมายนะคะ สามีภรรยาเนี่ยเมื่อตกลงกันจดทะเบียนสมรสแล้วก็มาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
คำว่าช่วยเหลือเนี่ยหมายความว่าอะไรครับน้องอันนี้
ช่วยเหลือหมายถึงการดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วย การดูแลบ้านเรือน การเลี้ยงดูบุตรค่ะ
แล้วการอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยคืออะไรครับ
การอุปการะเลี้ยงดูก็คือการให้เงินหรือว่าปัจจัยต่างๆสำหรับใช้ในการเลี้ยงชีพอะค่ะ
แล้วธรรมดาแล้วเนี่ยฝ่ายไหนที่มีหน้าที่ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูหรือให้ปัจจัยให้เงินเนี่ยนะครับ
ผู้ที่มีฐานะสูงกว่าค่ะ
ครับถ้าเป็นสมัยกฎหมายแต่ก่อนเลยนะน้องอันนี้กฎหมายแต่ก่อนถือว่าสามีมีหน้าที่ต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่ามีความเท่าเทียมกันแล้วเพราะฉะนั้นภรรยาก็จะเป็นฝ่ายอุปการะเลี้ยงดูสามีก็ได้ถ้าภรรยาเป็นคนที่มีรายได้มากกว่าแต่ทางปฏิบัติที่เราเจอกันก็จะเป็นฝ่ายชายจะอุปการะเลี้ยงดูฝ่ายหญิงอยู่นะครับในปัจจุบันนี้บ้านเรานะครับแล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายที่มีหน้าที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยเขาไม่จ่ายเงินไม่ช่วยเหลือทั้งนั้นที่เขาช่วยได้เนี่ยสามารถทำยังไงได้ครับน้องอันนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเคยให้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยหรือว่ามีฐานะที่สมควรสูงกว่า แต่ว่าไม่มีการให้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยก็สามารถฟ้องร้องได้ค่ะ
ครับน้องอันนี้ปัญหาที่เราจะเจอกันในทางปฏิบัติที่จะต้องมาฟ้องร้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยก็มักจะเกิดจากเวลาที่ฝ่ายชายอยากจะทำอะไร
อยากหย่าค่ะ
อยากหย่าผู้ชายเนี่ยน้องอันนี้ดูเลยจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่านะ <laughs> เวลาผู้ชายเขาอยากจะหย่าเนี่ยเขาอยากจะเลิกกับหนูเนี่ยเขาทำยังไง
มีการแยกบ้านกันอยู่ไปอยู่กับภรรยาน้อยเพื่อกดดันเรา เคยให้ค่าอุปการะเลี้ยงดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ให้ค่าใช้จ่ายในการอุปการะเลี้ยงดู แล้วก็ทำตัวพฤติกรรมต่างๆที่ไม่ดีเพื่อกดดันเรา
เพื่อกดดัน โอเคครับน้องอันนี้แล้วสมมุติว่าเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยแต่เราไม่อยากจะหย่าอาจจะเห็นแก่ลูกหรืออาจจะยังไม่อยากหย่าตอนนั้นนะหย่าก็สมใจเขานะครับยังอยากจะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวอยู่หรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราก็เดือดร้อนนะน้องอันนี้เพราะว่าเราเคยได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเคยได้เงินเคยได้มีค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายในบ้านแล้วอยู่ๆเราไม่ได้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะฟ้องหย่าแต่อยากจะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูอย่างเดียวเนี่ยมันทำได้ไหมครับน้องอันนี้
ได้ค่ะ ตามกฎหมายเนี่ยแม้เราไม่ได้ฟ้องหย่าเนี่ยเราก็สามารถเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการฟ้องหย่าแล้วเนี่ยจะเป็นการเรียกค่าเลี้ยงชีพค่ะ
ก็คือหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูให้เงินค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยเป็นหน้าที่ที่มีอยู่เสมอนะครับตราบใดที่ยังไม่หย่าขาดจากกัน
ใช่ค่ะ
ต่อให้แยกกันอยู่อะแยกกันอยู่สักกี่ปีจะไม่รักกันแล้วจะอะไรก็แล้วแต่ถ้ายังไม่หย่ากันก็เป็นยังไงน้องอันนี้
เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้อยู่ค่ะ
ยังมีหน้าที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูกันอยู่เสมอนะครับแต่ถ้าเกิดหย่ากันแล้วเนี่ยฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
กลายเป็นฟ้องค่าเลี้ยงชีพนะที่พี่เคยทำคลิปกับน้องนิ้งไว้แล้วนะครับหลักเกณฑ์ในการเรียกค่าเลี้ยงชีพเนี่ยกับค่าเลี้ยงดูมันเป็นยังไง
หลักเกณฑ์ในการเรียกค่าเลี้ยงชีพเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์ที่ยากกว่าในการเรียกค่าเลี้ยงดูค่ะ
ค่าเลี้ยงดูเนี่ยจะเรียกง่ายกว่าเพราะว่าค่าเลี้ยงชีพเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขว่า การหย่าทำอีกฝ่ายหนึ่งจนลงนะครับแต่ว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูอะมาครับตราบใดที่คุณเป็นสามีภรรยาคุณมีความสามารถที่จะจ่ายได้คุณก็ต้องจ่ายไม่ต้องไปดูเงื่อนไขอื่นนะครับทั้งนี้ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ศาลเขาเคยวินิจฉัยไว้แล้วนะครับน้องอันนี้ที่เราเอาขึ้นให้เพื่อนๆดูฎีกาที่ 4959/2552 นะครับฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้ฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้ไม่จำเป็นต้องฟ้องหย่านะครับตัวเลขค่าเลี้ยงดูที่เราจะฟ้องเรียกได้เนี่ยศาลเขาใช้อะไรในการพิจารณาบ้างครับน้องอันนี้
อาจจะแบ่งเป็น3หลักเกณฑ์ค่ะก็คือรายได้ของสามีค่ะแล้วก็ฐานะของภรรยาแล้วก็พฤติการแห่งกรณีค่ะ
อือ อือ ครับผมถ้าสามีมีรายได้เยอะมีเงินเดือนมากประกอบธุรกิจเยอะนะครับตัวเลขที่ได้ก็จะเป็นยังไง
สูงค่ะ
ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนไม่เท่าไหร่ตัวเลขที่ได้ก็จะเป็นยังไง
ต่ำลงมาค่ะ
แล้วต่อให้สามีฐานะร่ำรวยแต่เกิดภรรยาเองก็รวยเหมือนกันมีธุรกิจร่ำรวยพอๆกันแบบนี้เป็นยังไง
ก็จะไม่สูงค่ะบางทีอาจจะ
ตัวเลขอาจจะไม่สูงหรืออาจจะไม่ได้เลยเพราะไม่จำเป็นต้องอาศัยความอุปการะเลี้ยงดูนะครับหรือพฤติการเนี่ยนะครับต่างคนต่างแยกกันอยู่ต่างคนต่างมี
น้อยแล้วก็ใช่
คู่สมรสใหม่มีภรรยาสามีใหม่ไปแล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันแบบนี้ก็อาจจะเป็นพฤติการที่ศาลอาจจะมาปรับให้มันน้อยลงหรืออาจจะไม่ให้เลยก็ได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยาเนี่ยศาลจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ขึ้นกับพฤติการต่างๆตามที่ผมพูดไปนะครับตามมาตรา 1598/38 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับน้องอันนี้แล้วเกิดเราอยากได้มาเป็นเงินก้อนมาบริหารมาจัดการเองแบบนี้ทำได้ไหม
ตามหลักแล้วเนี่ยศาลเนี่ยเขาจะให้เป็นรายงวดหรือเป็นรายเดือนนะคะ
อือฮึ
จะไม่ได้เป็นเงินก้อนแต่ว่ายกเว้นแต่ว่าจะเป็นพฤติการพิเศษ
ครับผมหลักๆก็คือจะเป็นเงินรายงวดซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงวดรายเดือนนะครับถ้าเป็นเงินก้อนก็ต้องมีพฤติการพิเศษนะครับเช่นดูแล้วอาจจะใกล้จะตายแล้วนะครับถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะไม่ได้เป็นรายเดือนอะไรก็ว่าไปนะครับสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับน้องอันนี้เกี่ยวกับค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยาเนี่ยเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าสามีภรรยาเนี่ยจะต้องให้ความช่วยเหลือแล้วก็อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันนะครับหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ให้เนี่ยก็สามารถฟ้องเรียกได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องฟ้องหย่านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้ชายอยากจะหย่าประพฤติชั่วไม่ยอมให้ค่าอุปการะเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูของตัวเองได้ถ้ามีลูกก็สามารถฟ้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรด้วยได้เลยนะครับก็เป็นอีกเทคนิคนึงเป็นข้อกฎหมายหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะรู้ไว้แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับวันนี้หากถูกใจคลิปนี้ต้องทำยังไงครับน้องอันนี้
ใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ
ครับผมหากถูกใจน้องอันนี้ก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะชวนน้องมาอีกก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ